หยุดการเปรียบเทียบกันสักทีได้ไหมคะ เราจะมาเปรียบเทียบกันไปทำไมเหรอ ว่าคนนั้นดีกว่า คนนั้นเก่งกว่า คนนี้สวยกว่า คนนี้หล่อกว่า เปรียบเทียบกันไปแล้วได้อะไรเหรอคะ แท็กป้าข้างบ้านมาฟังได้เลยนะ ชีวิตพวกเราทุกคนน่ะทำไมเราต้องเปรียบเทียบกันด้วยอะดาขอถามประโยชน์หน่อย ว่าเราได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งนี้บ้างอะเราไม่เคยได้ประโยชน์อะไรจากการเปรียบเทียบเลยถูกไหมสิ่งที่ได้รู้ไหมผลกระทบมันคืออะไร คืออีกคนนึงอะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เกิดปมในใจเกิดปมในชีวิตกันเยอะแยะมากมาย จนถึงขั้นกลายเป็นซึมเศร้าเลยอะ หยุดเปรียบเทียบกันเถอะค่ะ แต่ละคนมีความงดงาม มีความสวยงาม มีความดีความเด่นความเก่งความดังในฉบับของตัวเองค่ะ หยุดเปรียบเทียบกันสักที ไม่มีประโยชน์แต่อย่างใด เรามามองหาจุดดีจุดเด่นของแต่ละคนดีกว่าว่า เฮ้ย แต่ละคนน่ะเขามีความงดงามในแบบฉบับของเขาเนี่ยยังไงบ้าง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามแชร์ repost ให้ด้วยนะคะ และถ้าอยากปลดล็อกปมในใจ ปลดล็อกศักยภาพชีวิต ดูหน้าโปรไฟล์ TikTok ทักหาดาได้เลยค่ะ